ปูมัณฑนาอดีตนางเอกดังภาพล่าสุด ชีวิตเธอเปลี่ยนไปมาก หลายคนคงรู้จักดารานักแสดงมากฝีมือคนนี้ดีค่ะ อย่างปูมัณฑนาซึ่งเจ้าตัวนั้นได้แต่งงานกับนายภักดีหาญหิมะทองคำซึ่งมีบุตรด้วยกัน 3 คน คือน้องเพียส น้องเพิร์ลและน้องพร ซึ่งปูมัณฑนานั้นต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกขวัญใจหนุ่มๆในยุคอดีต แจ้งเกิดจากเวทีประกวดนางสาวไทยปี 2541 คว้าตำแหน่งขวัญใจช่างภาพและรองอันดับ 2 ซึ่งจากนั้นก็มีผลงานด้านการแสดงมากมายเช่น มัจจุราชจำแลง นายฮ้อยทมิฬ ขุมทรัพย์แม่น้ำแคว สายน้ำสามชีวิต ซึ่งตอนนี้นั้นก็ยังคงมีงานละครให้แฟนๆ ได้รับชมกันจนถึงทุกวันนี้ นั่นเองล่ะค่ะ